ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ อ่านให้ฟัง by She เสียงอ่านหนังสือประจำวันนี้ ธรรมบททางแห่งความดี ของท่านอาจารย์วศิน อินทสระ เล่มที่สี่ วรรคที่ยี่สิบสี่ ตัณหาวรรควรรณนา ว่าด้วยเรื่องตัณหา เรื่องที่ห้า เหมือนแมงมุมตกไปในใยของตัว พระพุทธภาษิต เยราคะรัตตานุปตันติโสตัง สยังกตัง มักกตะโกวะชาลัง เอตัมปิเฉตวานะวชันติธีรา อนะเปคิโนสัพพทุกขังปหายะ คำแปล บุคคลผู้ถูกย้อมด้วยราคะ ย่อมตกลงไปสู่กระแสแห่งตัณหา เหมือนแมงมุมตกลงไปยังใยที่ตัวทำไว้เอง นักปราชญ์ทั้งหลายตัดกระแสตัณหานั้นแล้ว เป็นผู้ไม่ใยดีละเว้นทุกข์ทั้งปวงไป อธิบายความ ราคะคือความกำหนัดพอใจ ตามตัวอักษรแปลว่า ย้อม คือย้อมใจให้เมา เป็นไปในกามเรียกกามราคะ เป็นไปในรูปเรียกรูปราคะ เป็นไปในอรูปเรียกอรูปราคะ กามราคะได้แก่ความติดใจในรูป เสียง กลิ่น รส โผฏฐัพพะ รูปราคะได้แก่ความติดใจในรูปฌานสี่ อรูปราคะได้แก่ความติดใจในอรูปฌานสี่ ราคะทั้งสามระดับนี้หยาบและละเอียดขึ้นไปโดยลำดับ ฌานสี่เบื้องปลายนั้นผู้ได้บางท่านเข้าใจว่าเป็นนิพพานก็มี เพราะความละเอียดประหนึ่งว่าปราศจากกิเลส ทำนองเดียวกับเชื้อโรคที่มองด้วยตาเปล่าไม่เห็น บุคคลผู้อันราคะย้อมแล้วย่อมตกลงสู่กระแสตัณหา กล่าวคือความดิ้นรน และต้องแหวกว่ายในห้วงมหรรณพ คือภพน้อยภพใหญ่ ความดิ้นรนซึ่งมีราคะเป็นแรงผลักดันนั้นย่อมดิ้นรนไปสู่เบญจกามคุณ และความสำราญทางเนื้อหนัง ย่อมทำกรรมชั่วเพราะเหตุแห่งเนื้อหนัง ต้องตกอยู่ในบ่วงกรรม ดิ้นรนออกไปลำบาก เหมือนแมงมุมตกลงไปในใยที่ตัวทำไว้เอง นักปราชญ์ทั้งหลายเห็นโทษแห่งตัณหาราคะ แล้วเป็นผู้ไม่ใยดี ละเว้นทุกข์ทั้งปวง โดยใจความก็คือละเว้นตัณหาราคะนั่นเอง เพราะมันเป็นเหตุแห่งทุกข์ เมื่อละตัณหาได้ก็เป็นอันละทุกข์ไปในตัว เรื่องนี้พระศาสดาทรงแสดงเมื่อประทับอยู่ณเวรุวันเมืองราชคฤห์ ทรงปรารภพระนางเขมา อัครมเหสีของพระเจ้าพิมพิสาร มีเรื่องย่อดังนี้ เรื่องประกอบพระนางเขมา พระนางเขมาเป็นสตรีที่รูปงามเลิศผู้หนึ่ง พระนางทรงทราบว่าพระศาสดาทรงติโทษของรูป จึงไม่ประสงค์จะเสด็จไปเฝ้า เกรงพระพุทธองค์จะติโทษแห่งรูปของพระนางด้วย พระราชาพิมพิสารทรงทราบความนั้นจึงรับสั่งให้พวกกวีแต่งเพลงขับพรรณนาความงาม ความรื่นรมของพระเวฬุวัน แล้วให้พระราชทานแก่พวกฟ้อน พระนางทรงสดับเพลงขับนั้นแล้วปรารถนาจะเสด็จไปยังเวฬุวัน พระศาสดาทรงทราบว่าพระนางเขมาเสด็จมา เมื่อประทับแสดงธรรมจึงทรงเนรมิตสตรีสาวสวยคนหนึ่งให้ยืนถวายงานพัดอยู่ พระนางเขมาเข้าไปเห็นผู้หญิงนั้นรูปงามเหลือเกิน ทรงดำริว่า คนเขาพูดกันว่าพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงติโทษแห่งรูป เห็นจะกล่าวตู่พระองค์เสียละกระมัง เพราะหญิงที่ยืนถวายงานพัดพระองค์อยู่นี้สวยเหลือเกิน เราสวยไม่ถึงเศษหนึ่งส่วนสี่แห่งหญิงนี้ รูปเช่นนี้เราไม่เคยเห็นเลย พระนางไม่ได้สนพระทัยในพระราชดำรัสพระศาสดาเลย เอาแต่จ้องมองดูหญิงนั้นอยู่ พระศาสดาทรงทราบวาระจิตของพระนางแล้ว จึงทรงเนรมิตหญิงนั้นให้แปรเปลี่ยนไปในวัยต่างๆ คือสาวรุ่น สาวใหญ่ กลางคน ชรา เจ็บ ตาย มีน้ำเลือดน้ำหนองไหลออก มีแร้งกาลงมาจิกกิน ในที่สุดเหลือแต่กระดูก ดังกล่าวแล้วในเรื่องพระนางรูปนันทาแห่งชราวรรควรรณนา พระนางเขมาทอดพระเนตรแล้วดำริว่า รูปอันงามถึงปานนี้ยังต้องเสื่อมสิ้นไปเพียงครู่เดียวเท่านั้น สาระในรูปนี้ไม่มีเลย พระศาสดาทรงทราบว่าหฤทัยของพระนางอ่อนลง มีความสังเวชสลดใจเช่นนั้น จึงตรัสว่า เขมา เธอจงดูร่างกายนี้อันอาดูร ไม่สะอาด เน่า มีสิ่งปฏิกูล ไหลเข้าไหลออกอยู่เสมอ เป็นที่ปรารถนายิ่งนักของคนเขา เมื่อจบพระธรรมเทศนาพระนางได้บรรลุโสดาปัตติผล พระศาสดาตรัสต่อไปว่า เขมา สัตว์ทั้งหลายเยิ้มอยู่ด้วยราคะ ร้อนอยู่ด้วยโทสะ งมอยู่ด้วยโมหะ จึงไม่อาจก้าวล่วงกระแสตัณหาได้ ต้องคล้องอยู่ในกระแสตัณหานั้น ดังนี้แล้วตรัสพระคาถาที่ยกไว้ณเบื้องต้นนั้นว่า เยราคะรัตตานุปตันติโสตัง เป็นอาทิ มีนัยยะดังพรรณนามาแล้วแต่ต้น เมื่อจบเทศนาครั้งที่สองนี้ พระนางได้บรรลุพระอรหัตผล ธรรมดาผู้บรรลุพระอรหัตผลแล้วต้องบวชภายในวันนั้น หรือมิฉะนั้นก็นิพพาน พระราชาพิมพิสารจึงทรงอนุญาตให้พระนางบวช ต่อมาได้รับยกย่องว่าเป็นผู้เลิศทางปัญญา กลับมาติดตามรับฟังธรรมบททางแห่งความดี ของท่านอาจารย์วศิน อินทสระ จากอ่านให้ฟัง by She ได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ หากท่านชอบคลิปนี้สามารถเป็นกำลังใจให้ชีด้วยการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ พิมพ์คอมเมนต์ หรือดูโฆษณา หรือสมัคร YouTube Premium หรือกดปุ่มขอบคุณ Super Thanks หรือสแกน คิว อาร์ Code เพื่อโอนเข้าบัญชี ขอบคุณทุกๆการสนับสนุนและการติดตามรับชมรับฟัง สำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ